เดี๋ยวนะมันต้องชื่อฉันก็จะ
สกึบสกึบสกึบก่อนไหม
จริงเหรอ คุณแน่ใจคุณพูดเองนะคุณพูดเองนะโอเคได้ดิ
สกึบ สกึบสกึบไม่พูดเล่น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 
ไม่อยู่ตรงมือผม
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดเล่น
เฮ้ยจริงๆอ่ะผมเป็นพวกสนับสนุนทุกอย่างเว้ยใครอยากทำอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs>
เข้าปากไปแล้วเรียบร้อย
เอาแล้ว
เอาแล้ว
คุณมีเก็บไว้ในห้องโอ้ย
เพราะว่า
โอ้ยคุณ
คุณจะบ้า
เขามันเขาแบบว่า
ผมอะเดินไปทางไหนอะผมก็มีสไตล์
พกไว้ที่ที่แบบ ว่าแบบคว้าได้สะดวกตลอดเวลาอะคุณอะ <laughs>
อยู่ใช่อยู่ตรงหน้าผมเลยเนี่ย
เออ
แม่คะหนูกลัว
เรียกความมั่นใจ
งั้นถ้าคุณบอกมาสิว่าขวดที่ใกล้คุณมากที่สุดหรือกระป๋องที่ใกล้คุณมากที่สุดอยู่ที่ไหน
ค่ะรัฐาเธอต้องกินแล้วนะ
ต้องกินเหรอ
คุณเลิกลัก
ใช่แล้วล่ะ
ก็ได้
เอ้
เอ้ยเนี่ย
ย
แบบ
คุณน่ะจะไปอยู่ให้เขากินคนเดียวไม่ได้คุณต้องรับผิดชอบ
อยู่ข้างหน้าอย่างนั้นเหรอคุณ
ใช่แล้ว รัฐาต้องรับผิดชอบนะ
มีขวดอยู่ข้างหน้าโดยที่คุณบอกว่าคุณมาบอกว่าผมอะมีขวดอยู่คนเดียวทั้งที่คุณก็มีขวดอยู่ข้างหน้าอย่างง่ายเหรอคุณรัฐา
ไม่ไม่ถ้าเออมีก็ได้
เฮ้ยเอาวะ
ไอ้พวกนี้มันอะไรกันเนี่ยทำไมถึงได้มีขวดวางอยู่ใกล้ไมค์ใกล้มือในห้อง stream ด้วยไม่เข้าใจเลย
มันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันคนเรามันไม่เหมือนกันนี่เออ
เอ
ก็เออใช่ไหมมันไม่เหมือนกันไง
อ
เออแล้วทำไมคุณต้องไม่บอกว่าเฮ้ยแล้วไม่มีเหรอเออไม่มีไม่เหมือน
คือผมมีแต่ขวดยา เออ
ใช่ไม่มี
จริงๆคุณก็แค่ปฏิเสธว่าไม่มีบ่มีบ่มีจักรวาจังสั้นก็จบแล้วเจ้า
เราเราก็เหมือนกัน
ไม่มีไม่มีไม่มีมีแต่น้ำเปล่า
ติดไฟไหม
ก็จุดก็ติดนะ